ลูกค้าเฉยๆนะน้องอาจจะงงว่า client กับ clientele ต่างกันอย่างไร เด็กๆคะ ถ้าเราไปซื้อแบบว่าสบู่แฟบยาสีฟันเงี้ย เราเป็น customer หรือ con หรือเราเป็น client ลูก ไปซื้อ product นะคะเป็น cus อะไรคะ customer แต่ถ้าเรานะคะไปซื้อบริการค่ะลูกนะคะเขาเรียกอะไรคะ a ser อะไร a service ไปซื้อบริการนะคะฟังดูน่ากลัวเนาะ ถ้าเราไปซื้อบริการนะคะถ้าเราแบบไปซื้อบริการที่เขาขายบริการเอาไว้นะคะอย่าคิดลึกค่ะลูก เช่นอะไรคะเด็กๆคะอ๋อไปรับบริการนะอ่าเอางี้สำนักงานทนายความเงี้ย คนที่เข้าไปใช้บริการสำนักงานทนายความเรียกว่า customer หรือ client คะ client ใช่ไหมคะลูก เป็นลูกอะไร ลูกความใช่ไหมลูกค้าแบบลูกความอะนะคะถ้าไปสระผมลูกสระผมอย่างนี้เป็น client หรือ customer คะ client เพราะว่าไม่ได้เป็นผลิตภัณฑ์ใช่ป่ะ การสระผมทำผมทำสีผมพวกนี้ถือเป็นเซอร์อะไร service อย่างเงี้ยค่ะ get มานะคะหน้าเอ๋ออีกแล้วอะไหนทวนดีกว่านะคะอ่ะวางปากกาเงยหน้าค่ะลูก customer consumer shopper client clientele client และอะไรครับเพราะผู้มีอุปการะคุณค่ะป๋าอะไร patron benefact อะไร benefactor patron benefactor patron benefactor น่ารักมากทั้งหมดพร้อมกันรอบสุดท้ายค่ะ customer consumer shopper customer consumer client clientele client และผู้มีอุปการะคุณป๋าไหมป๋าป๋าอะไร patron benefactor patron benefactor น่ารักมากค่ะเด็กๆคะจำได้ไหมคะ ซื้อบริการต้องใช้ client หรือ customer คะ client ซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อสินค้าเลยใช้ customer cus อะไร เยี่ยมมากค่ะนะคะนี่เองค่ะ อันนี้มันง่ายขออีกอันหนึ่งค่ะ ประดิษฐ์คิดค้นค่ะ ประดิษฐ์คิดค้น fabricate ขอเสียงค่ะ fabricate innovate invent คิดค้นให้เป็นประดิษฐ์ไว้ใช้ contrive devise เท่ากับ make กับ อีกทีนะลูก fabricate innovate invent พร้อมกันค่ะลูกสามสี่เอ้า fa คิดค้นให้เป็นประดิษฐ์ contrive device เท่ากับ a contrive device เท่ากับ เยี่ยมค่ะ คือถ้าเกิดเฉลยเฉลยเฉลยไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็หาไม่ยากใช่ไหมพวกนี้เป็นข้อสอบแกดหนูก็มีเฉลยเยอะละสำคัญที่ว่าวันนี้เราต้องได้คำศัพท์ได้เทคนิคนะคะแล้วก็ได้สอดแทรกนะคะเรื่องไวยากรณ์ไปใช่ไหมคะลูก เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจเราทวนเล่นๆหรือทวนไปสอบคะ เพราะฉะนั้นนะคะ รอบสุดท้ายขอเสียงดังๆค่ะลูก เอ้า fabricate innovate invent พร้อมกันค่ะ fa คิดค้นให้เป็นประดิษฐ์ไว้ใช้ contrive device เท่ากับ a contrive device อ่า สุดยอดมาก ๆ ค่ะ พี่แนนเอาโพยออกจดเสร็จหรือยังคะลูก นะคะ ไหนลองทวนดูไม่ดูโพยกลับมาที่พี่แนนดีไหมคะ อ่าแต่กลับมาที่พี่แนนเลยนะ ไหนลองดูซิจำอะไรได้บ้าง เด็กๆเชียงใหม่ one two three here we go fabricate innovate invent ไม่ดีเลยค่ะ fa คิดค้นให้เป็นประดิษฐ์ไว้ใช้ contrive device เท่ากับ a contrive เพราะฉะนั้นนะคะเด็กๆคะเรามาดูความแตกต่างระหว่าง synonyms กันค่ะเด็กๆคะคำว่า nova แปลว่าอะไรคะลูก ใหม่ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันมาจาก innovations พี่แนนบอกว่าแปลว่านวัตอะไรคะลูก นวัตกรรม device ตัว S เป็นกริยาทำเป็นคำนาม ต้องสะกดด้วยตัวอะไรนะ C cat นะคะแปลว่าสิ่งประอะไรคะ สิ่งประดิษฐ์หรือเครื่องมือ make up หนึ่งแปลว่า สร้างขึ้นมาสองแปลว่า แต่งหน้า และสามแปลเหมือน compensate compensate แปลว่าชดอะไรคะลูก ชดเชยค่ะนะคะ fabricate พี่แนนขอนิดนึงนะคะลูก แปลว่ากุเรื่องขึ้นมาก็ได้นะคะกุเรื่องขึ้นมานะโกหกนั่นเองค่ะลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งท้ายด้วยการ์ตูนกันนิดนึงก่อนจบนะคะเด็กๆคะนะคะจำไว้นะลูก synonyms เนี่ยแปลคล้ายกันก็จริง แต่ใช้เหมือนกันไหมคะลูก ไม่เหมือนค่ะ กุเรื่องใช้แฝอะไร fabricate แฝอะไร นะคะนวัตกรรม innovate อะไร innovation และสิ่งประดิษฐ์ device ตัว C หรือตัว S คะนะคะอย่าลืม make up มี สาม ความหมาย หนึ่ง แปลว่า ประดิษฐ์ สอง แต่งหน้า และ สาม ชดอะไร ดีมากค่ะ ไปดูข้อต่อไปเลยลูก การ์ตูนเราอ่านอะไรก่อนดีคะลูก อ่านคำถามหรือโจทย์นะคะก็เหมือนกันนี่หว่าคำถามหรือโจทย์ <laughs> อ่านคำถามหรืออ่านการ์ตูนก่อนคะคำถามก่อนค่ะ Why would the boy hate to be his parents during festive season? ทำไมเด็กคนนี้ถึงเกลียดการที่จะได้เป็นพ่อแม่ในระหว่างช่วงฤดูเทศกาลนะคะ อะไรแปลว่าเทศกาลคะ fest อะไร Festival ใช่ไหมคะนะคะ festival เป็นคำนามนะคะเกี่ยวกับเทศกาลเกี่ยวกับการเฉลิมฉลองนะคะกกจุดนี้เกี่ยวกับนะคะลูกในช่วงเทศกาลต่างๆเนี่ยเด็กผู้ชายคนนี้ไม่อยากเป็นพ่อแม่เลยอะนะคะ parents แปลว่าพ่อแม่ใช่ไหมคะลูกเราไปดูกันค่ะนะคะทำไมเขาไม่อยากเป็นพ่อแม่ในช่วง festive season A because วงกลมคำเชื่อมค่ะลูก he doesn't like his parents เพราะเขาเกลียดพ่อแม่เขาเองอุ้ยอันนี้ไม่ดีนะคะลูกจดลงไปค่ะทรพีนะคะลูกนะคะ ไม่ควรนะคะเราต้องรักพ่อรักแม่นะคะ นึกถึงพ่อแม่ค่ะ B because the Thanksgiving holiday is over แปลว่าอะไรคะลูก holiday ค่ะ วันอะไร วันหยุดในช่วง Thanksgiving เนี่ยมัน over ลงแล้วค่ะ over แปลว่าอะไรลงแล้วคะ จบลงเหมือนเกมโออะไร game over ใช่ไหมคะนะคะและข้อ C ค่ะลูก because his parents are developing a Christmas list เพราะว่าพ่อแม่เขากำลังนะคะทำ Christmas list อยู่ อะไรแปลว่าทำหรือพัฒนาขึ้นมาคะ develop develop กำลังทำรายชื่อในวันคริสต์มาส หรือข้อ D dog because he will annoy his parents for twenty-eight days ค่ะ เขาจะรบกวนหรือทำให้รำอะไรคะรำคาญใช่ไหมคะ เขาใช้กริยา an อะไร annoy เขาจะทำให้พ่อแม่เขารำคาญเป็นเวลา ยี่สิบแปด วันติดต่อกัน เขาก็เลยเริ่มไม่อยากเป็นพ่อแม่ของเขาเองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า การ์ตูนฝรั่งหนูว่าตลกหรือเศร้าสำหรับเราคะ การ์ตูนฝรั่งตลกหรือเศร้าคะ เศร้าเพราะว่าแปลไม่ออกไม่ get มุกใช่ป่ะ พี่จะบอกให้นะลูก เทคนิคการอ่านการ์ตูนค่ะนะคะการ์ตูนเนี่ยไม่ได้สื่อด้วยคำพูดอย่างเดียวใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ใส่ใจแค่เรื่องคำพูด เราใส่ใจอะไรด้วยคะ ภาพจริงไหมลูก เราต้องให้ความสำคัญกับภาพเป็นหลักค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามดูภาพประกอบเยอะๆ การ์ตูนมักจะหักมุมจบในตอนสุดท้าย เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่แก๊กหรือมุกจะอยู่ช่องที่หนึ่งช่องที่สองหรือช่องที่สามช่องสุดท้ายคะ ช่อง สุดท้ายจริงมาก ถึงแม้เราจะไม่รู้เรื่องเนี่ยนะคะเรารู้ว่าแบบสุดท้ายเนี่ยจะเป็นมุกของเขานะคะเขาจะชอบหักมุมจบ เรามาดูกันดีกว่าค่ะ เด็กคนนี้บอกว่า now that Thanksgiving is over นะคะ now that กาดอกจันค่ะ ไม่ได้แปลว่าตอนนี้ที่อย่างเดียวนะคะลูก now that แปลว่า เพราะว่าก็ได้ seeing that ก็ได้ค่ะลูก seeing that กับ now that เป็นสำนวนนะคะลูก แปลเหมือน because ค่ะ แปลว่าอะไรคะลูก เพราะว่า เนื่องจากว่าตอนนี้เทศกาล Thanksgiving มันจบลงแล้ว ถึงเวลาแล้ว is อะไรคะ is time ใช่ไหมคะ ถึงเวลาแล้วที่จะหักเหความสนใจของฉันนะคะอะไรคะ turn my attention อะไรแปลว่าความสนใจคะลูก attention นะที่จะไป develop my Christmas list ฉันจะต้องมาสนใจกับการนะคะทำ Christmas list แล้วล่ะ รู้จัก Christmas list ไหมคะลูก ในวันคริสต์มาสเนี่ยเขาจะมีการทำ Christmas list ว่าเราอยากได้อะไรนะคะลูก แล้วเราก็อธิษฐานว่าขอให้ได้ พ่อกับแม่ก็จะมาดู Christmas list ว่าเราอยากได้อะไรบ้าง แล้วก็ต้องซื้อของให้ลูกค่ะลูกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้ฉันต้องทุ่มเทการทำ Christmas list ซะแล้วล่ะนะคะแล้วไงต่อคะลูก For the next twenty-eight days I vow to be persistent นะในอีก ยี่สิบแปด วัน ฉัน vow แปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ สาบาน สัญญา นะฉันขอสาบาน สัญญา ด้วยสัตย์ปฏิญาณอะไรเงี้ยนะคะ ว่าฉันจะนะคะ persistent นะคะแปลว่าอะไรคะเด็กๆคะ มุ่งมั่นไหมคะ มุ่งมั่น แปลเหมือนคำว่า determined ไหนออกเสียงตามพี่สิ deter อะไร determined deter อะไร determined แปลว่ามุ่งอะไรคะเด็กๆคะ มุ่งมั่นค่ะ ฉันจะมุ่งมั่นนะคะในการที่จะอะไรคะ quest นะคะแปลว่าเสาะอะไรคะเสาะหาหรือค้นอะไร ค้นหานะคะฉันจะต้องพยายามอย่างสุดฤทธิ์นั่นเองค่ะ ที่จะ get everything on that list ค่ะ ต้องได้ทุกอย่างที่อยู่ในอะไรคะ list หรือว่ารายชื่อของที่อยากได้ ไม่ว่าจะด้วยการ begging แปลว่าอะไรคะ beg คะ ขอร้องนะคะ pleading แปลว่าอะไรคะ อุทธรณ์นะคะอุทธรณ์ก็คือขออะไรเหมือนกัน ขอร้องนะคะหรือจะด้วย any means means เติม s ไม่ได้หมายความว่านะคะลูก ไม่ได้แปลว่าหมายความว่า means แปลว่าวิอะไรคะ วิธีนะคะอะไรคะ deem แปลว่าเห็นว่านะคะหรือพิจารณาคิดว่าอะไรเงี้ยค่ะ พิจารณาเห็นว่า นะ deem ค่ะลูก เพราะฉะนั้นนะคะเขาบอกว่าอะไร อีก ยี่สิบแปด วันที่กำลังจะมาถึง จนกว่าจะถึงวันคริสต์มาสใช่ไหมคะนะคะฉันขอตั้งสัตย์ปฏิญาณที่จะมุ่งมั่นนะคะในการเสาะหาการพยายามที่จะได้มาซึ่งของทุกอย่างใน list นั้นไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะขออุทธรณ์นะคะวิธีใดๆก็ตามที่ฉันเห็นว่ามันจำอะไรจำเป็นน่ากลัวเนาะมีการตั้งสัตย์ปฏิญาณฟังดูแล้วเด็กคนนี้แบบว่าเด็กดีหรือเด็กนรกคะเนาะมันจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มาซึ่งของอ่ะมันต้องน่ากลัวมากเลยใช่ไหมคะนะคะจะทำทุกวิถีทางที่เห็นว่าจำเป็นค่ะ อะไรแปลว่าจำเป็นนะคะลูก necessary อะไร necessary ใครไม่รู้ศัพท์จดลงไปค่ะ necessary อะไร necessary นะคะแล้วไงต่อนี่เออ I would hate to be my parents during this festive season ไม่อยากจะคิดถึงความเป็นพ่อเป็นแม่เลยนะคะนะฉันละเกลียดการเป็นพ่อแม่ในช่วงนี้จริงๆนะคะแปลว่าอะไรคะลูก ก่อนที่จะมาหักมุมอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาซึ่งของค่ะ เขาจะแบบว่าพยายามนะรบเร้าใช่ป่ะ รบเร้าขอร้องอะไรทุกอย่าง พูดง่ายๆมันเหมือนคำว่าอะไรคะรบเร้าให้ได้มาสิ่งสิ่งที่ต้องการเนี่ย annoy ไหม annoy จริงป่ะก็คือทำตัวน่ารำคาญกับพ่อแม่จนกระทั่งพ่อแม่ทนไม่ได้ก็ซื้อๆให้มันเผื่อหวานรำคาญนะคะน้องคะขำไหมคะการ์ตูนฝรั่งตลกหรือเศร้าคะ <laughs> tragic หรือ comic คะเฉลยเลยค่ะลูกตอบข้ออะไรคะเขาเกลียดการเป็นพ่อแม่ในช่วงนี้เพราะว่านึกสภาพพ่อแม่ว่าต้องเจอรับมือกับลูกอย่างเขา ซึ่งเป็นยังไงมากคะเด็กๆคะลูกเขาเป็นยังไง annoy เฉลยข้อ A B C หรือ D dog นะเขาไม่อยากเป็นพ่อแม่เพราะว่าเขาจะต้องรบกวนพ่อแม่เป็นเวลาติดต่อกัน ยี่สิบแปด วันนะคะ get ไหมคะลูกนะคะเดี๋ยวเราเจอกันในเทปถัดไปค่ะเด็กๆค่ะ